ผมอยู่ในดงนางฟ้า ผมขึ้นสวรรค์หรือฝันไป ไม่ว่าจะมองทางไหน ก็สวยน่ารักน่าครอบครอง เหล่านางฟ้า หลุดมาจากในเทพนิยาย ราตรีช่างมีความหมาย โลกสวยขึ้นมาถ้ามี พวกคุณนะโอ้โอ้ ไม่ทราบว่าคุณนางฟ้าทั้งหลายที่รวมตัวกันไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนนี้ ต้องการผู้ชายแสนดี สักคนดูแล บ้างไหม ผมเป็นมนุษย์ที่น่าสงสารแค่เผลอไปมองแววตา
ทะเลก็สวยนะ แต่ทำไมไม่เห็นมีใครเลยวะ
เฮ้ย เมื่อก่อนนี่คนเยอะมากเลยนะ แต่พอมีโรงงานเนี่ย คนไม่ค่อยมีเลย ไปดูโรงงานกันไหม
ไปไหม เฮ้ยก็ไปดิ เราจะได้รู้สาเหตุกัน อยู่แถวไหนอ่ะ
เนี่ยไม่ไกลเลย
ไป โอเค ไป
ในดงนางฟ้า ดูเหมือนหมดทางได้พักใจ อดทนต่อไปไม่ไหว
นี่แหละใช่ไหมโรงงานปลาป่น
ใช่ที่มีกลิ่น เหม็นมาก
ใช่เพราะพอตอนเย็นมันจะปล่อยกลิ่นปล่อยก๊าซออกมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันที มันจะเป็นกลิ่นของกับก๊าซไข่เน่ามันมันจะเหม็นแบบพวกเศษอาหารของเสียทุกอย่างมันจะทำ
เอามาทำ
ทำเป็นปลาป่น ปลาป่นเป็นอาหารสัตว์เนี่ย นั่นแหละ
มลพิษทางอากาศ กลิ่นเหม็นที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมมีมากมายหลายประเภท สารที่ทำให้เกิดกลิ่นมีหลายชนิด ส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่ระเหยง่าย ซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อชุมชนรอบข้าง และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกร้อน ในปัจจุบันถึงแม้จะมีกฎหมายคุ้มครอง มีเทคโนโลยีหลายอย่างเข้ามาช่วยกำจัดกลิ่น แต่โรงงานหลายแห่งก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขตามกฎหมายของกรมแรงงานอุตสาหกรรมอย่างจริงจังค่ะ ชุมชนเกาะถ้ำ ตั้งอยู่ในเทศบาลตำบลเขารูปช้าง มีพื้นที่ติดกับชายทะเล ซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว และเป็นที่ตั้งของโรงงานปลาป่น โรงงานแปรรูปอาหารทะเลด้วยกันสามโรงงาน ซึ่งกลิ่นเหม็นจากโรงงานสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนเกาะถ้ำเป็นอย่างมากค่ะ เรามาทราบถึงสาเหตุของกลิ่นจากโรงงานปลาป่นและโรงงานแปรรูปอาหารทะเลกันเลยค่ะ เนื่องจากกระบวนการเก็บวัตถุดิบ ปลา ขนเป็ด กระดูก จะมีการเน่าเสีย มีความชื้น กลิ่นที่เกิดขึ้นจะเป็นพวกเอมีน แอมโมเนีย และก๊าซไข่เน่า ทั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์ข่าวหาดใหญ่ได้นำเสนอข่าว โดยนายประสงค์บริรักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง และร้อยเอกชัยยุทธ บุรณวงศ์ นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ค่ายพระปกเกล้า ร่วมกันออกตรวจสอบภายในโรงงานปลาป่น หลังได้รับการร้องเรียนว่า โรงงานได้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนการป้องกันและการแก้ไข จัดให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาแก้ไขร่วมกับผู้ประกอบการ โดยส่งเสริมให้โรงงานใช้วัตถุดิบที่สดในกระบวนการผลิต และป้องกันไม่ให้เน่าเสีย โดยการแช่น้ำแข็ง ป้องกันแมลงวัน สั่งปริมาณวัตถุดิบให้เหมาะสมกับกำลังการผลิต สำหรับวัตถุดิบบางชนิด เช่น กระดูกควรต้มให้สุกก่อนที่จะส่งโรงงานเพื่อป้องกันการเน่าเสีย สุดท้ายนี้นะคะ เราควรร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้ เพื่อดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อีกทั้งยังช่วยสร้างทัศนียภาพให้กับชุมชนค่ะ
ก็เป็นคนธรรมดา เราช่วยอะไรได้บ้าง
ความจริงอ่ะ ไอ้ปัญหา ช่วยลด ก๊าซคาร์บอนในอากาศนี่คือเราต้องปลูกต้นไม้เพื่อดูดซึมก๊าซคาร์บอนเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็ทำเท่าที่ทำได้คือช่วยกันเก็บขยะกันดีกว่า ลดปัญหาขยะชายทะเลเนาะ
ผมอยู่ในดงนางฟ้า ผมขึ้นสวรรค์หรือฝันไป
แก้ไขมลพิษ สำนึกผิดที่เราทำประโยชน์มีเหลือล้ำ
ไม่ว่าจะมองทางไหน
แล้วจะนำให้สุขี
ก็สวยน่ารักน่าครอบครอง
เริ่มที่มือทั้งสอง ช่วยประคองอย่างปราณี สุขล้นกับที่มี
เหล่า นางฟ้า
ด้วยเรานี้พัฒนา
หลุดมาจากในเทพนิยาย ราตรีช่างมีความหมาย